โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมไมเจทูนั่นเองนะครับสำหรับที่เห็นหน้าจอโล่งๆนี่ครับก็คือไม่มีอะไรนะครับซึ่งผมก็จะลองมาเล่นแบบเกมแท้ดูนะครับผมแล้วก็แคสเกมนะครับ โอเคเนี่ยที่เห็นอยู่ก็มี GTA นะครับกำลังโหลด GTA เกมเดียวนะครับเป็นของแท้จาก Steam นี่เองครับ ซึ่งผมก็ซื้อไว้นานแล้วแหละนะครับซึ่งเกมใน Steam ผมไม่ค่อยมีอะไรนะมีแต่อะไรไม่รู้ดิแล้วก็มีแต่เกมไม่ค่อยมีเกมอะไรนะก็ PUBG แค่นี้นะครับ น้อยมากเลยนะครับเหมือนว่าเกมผีอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่มีเกมอะไรแบบเด็ดๆอะไรสนุกสนุกเท่าไหร่นี่โอเคนี้ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ใช้เวลาในการโหลดก็ประมาณ10ชั่วโมงโหโคตรนานอะไรวะเนี่ย โหลดนานมากนะครับผมโอเคเนี่ยแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวคอมแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนี่ครับก็จะได้ดูแบบละเอียดนะฮะซึ่งผมก็ หน้าจอนี้ก็จะเป็นแบบหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งก็ แบบว่า ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเป็นขนาดหน้าจอ 22 นิ้วนะครับ22 นิ้วนะครับแล้วก็ เป็น Full HD นะครับ Full HD 190x1080 นะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็น จอย PS4 นะครับคนชอบถามว่าพี่เล่นเกมใช้จอยอะไรเนี่ยก็ใช้เป็นจอย PS4 นะครับนี่เป็น DualShock 4 นะครับ ซึ่งจอยมันก็รวนนะครับไอตัวนี้นะครับไอตัว R นี่ครับโอเคนะฮะ แล้วก็ นี่คีย์บอร์ดมันเป็นคีย์บอร์ด100กว่าบาทนะครับซึ่งอาจจะมืดนิดนึงเนี้ยอาจจะมองเห็นนี่เป็นคีย์บอร์ด100กว่าบาท เป็นยี่ห้อ KER อะไรเนี่ยครับ100กว่าบาทเองนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็เมาส์นี่ก็100กว่าบาทเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ซื้อมานานแล้วแหละประมาณ กี่ปี 4-5 ปีได้มั้งอันนี้เนี่ยแล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็นของเพื่อนนะครับซึ่ง เพื่อนฝากมาลงเกมนะครับ แล้วก็ ผมก็เลยแบบ เผื่อเอาทิ้งไว้นะเพราะผมไม่มีแผ่นรองเมาส์ผมเอามาใช้เลยใช้ไปใช้มาลืมหรือเอาคืนให้มันนั่นเองนะครับโอเคแล้วเรามาดูในส่วนของคอมนะครับคอมก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งผมก็รีวิวไปแล้วแหละ <coughs> แต่ว่าคอมผมเน้นใช้งานสายอะไรเนี่ยรกรุงรังไปหมดเลยนะครับซึ่งก็คือ ที่เห็นนี่ก็คือสายอันนั้นนะครับ นี่ผมเอาฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์จากเครื่องเก่านะครับเป็นฮาร์ดดิสก์อันนี้เป็น500กิกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น500กิกแต่ว่าอยู่ข้างล่างนู้นนู่นอยู่ตรงนู้นข้างล่างตรงนู้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเล็กนะครับซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับซึ่งผมก็แกะเอามาใส่นะครับเพื่อให้ความจำเยอะขึ้นนะครับ ฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กประมาณ10 ปีได้แล้วมั้งโน้ตบุ๊กซื้อมาเครื่องแรกนะครับ ซึ่งเก็บตังค์ประมาณ2 ปีมั้งกว่าจะซื้อได้เนี่ยแถมซื้อมือสองเนี่ย5,000 กว่าบาทเนี่ย แต่ก่อนนี้โน้ตบุ๊กโคตรแพงนะครับโอเคเนี่ยประมาณ10 กว่าปีโน้ตบุ๊กโคตรแพงเลย เนี่ยมันก็เลยมีสายอะไรรกรุงรังนะครับ ก็อย่างเช่นที่สายนี่ก็คือเป็นสาย SATA นะครับซึ่งก็เสียบ จะเห็นมันจะมีช่องเสียบสาย SATA นะเป็นของ ความจำเนี่ยมีสองรูนะครับผมก็เลยเสียบไป2อันเลยนะฮะก็เป็นฮาร์ดดิสก์2ตัวเลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นการ์ดจอนะครับ GTX 1060นะครับ3กิกนะฮะ แล้วก็เป็นทุกอย่างก็ไม่มีอะไรนะก็ไม่มีมัน อะไรโล่งมากเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวพัดลมนี่ก็สามารถเปลี่ยนสีไฟได้โดยรีโมทนะครับรีโมทอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ปิดก็ได้นะครับ ปิดก็มืดไปเลยนะครับเปิดนะครับ ก็เปลี่ยนสีสีแดงสี เปลี่ยนไปได้นะครับ หรือก็มันจะมีฟังก์ชันอยู่ทั้งหมดอยู่8นะครับ8ก็คือจะมีแบบสีแบบ ไล่เรียงลงมาอย่างนี้หรือก็กดเปลี่ยนไปอีก ทีละสีอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนไป เร็วๆนิดนึงอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบ อาจจะเป็นสีสายรุ้งนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะ เหมือนจะ3 วิค่อยเปลี่ยนสีอะไรเงี้ย โอเครีโมทก็จะมีไม่มีอะไรไม่ค่อยเยอะเนี่ยครับ ซึ่งก็อาจจะลายตานิดนึงครับเปลี่ยนสีนี้ โอเค นะซึ่งผมก็จะมี อันนี้ก็เป็น SSD เนี่ยครับ SSD 240 กิกเนี่ยครับ หลายคนอาจจะแล้วก็จะดูอะไรอีกครับก็ไม่มีอะไรเลยฮะ มันก็มีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรนะฮะ ที่สายลกลุงลังก็มีแค่นี้แหละไอฮาร์ดดิสก์นี้ผมก็เน้นใช้งานนะครับไม่ได้เน้นสวยงามอะไรมันใช้ได้แล้วมันก็ไม่ได้ แบบพันอะไรตรงนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ติดใบพัดการ์ดจออะไรนะครับก็ เอาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเน้นใช้งานนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ สำหรับ CPU นี้ก็เป็น i5 Gen 11นะครับ ถามว่าดู Gen ยังไงนะครับก็ได้มาก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่มันจะเป็น นี่มันจะบอกตัวนี้นะครับซึ่งไม่โฟกัส มันจะบอกตัวนี้นะครับผม เป็น 11 TH Gen นะครับนั่นก็คือ Gen 11 นะครับผมแล้วก็ รหัส CPU ก็จะเป็น โอ้โหกล้องไม่โฟกัสนะครับรหัส CPU เป็น 111 นะครับ400 นะครับ ซึ่งมันก็จะมี Gen 11 ก็มีเยอะแม้กระทั่ง11600K นะครับก็มีนะครับซึ่งตัวนั้นก็หายากนะครับ มันหาไม่ยากหรอกครับแต่ว่าถ้าเป็นคอมประกอบนี้ก็น่าจะหาที่ร้าน I have CPU น่าจะมีขายนะครับ แต่ถ้าหาในร้านอื่นเนี่ย ของ ที่ว่าเป็นรหัส 11600K นะครับซึ่งจะหายาก นะครับถ้าเป็นร้านอื่นนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยจะลงประกอบรุ่นนั้นนะครับประกอบ CPU รุ่นนั้นนะครับ โอเคนะฮะไม่รู้ว่าจะดูอะไรกันบ้างนะครับซึ่งแรมก็ใช้เป็นแรม8 กิกนะครับ อันนี้ก็เป็น DDR4 นะครับบัส 3,200 นะครับ8 กิกตัวเดียวเลยนะฮะซึ่งก็ กล้องไม่ค่อยโฟกัสแล้วผมก็ไม่ใช่ professional นี่ครับซึ่งก็จะ ถ่ายมันก็จะแบบมีแบบ เบลอๆมีอะไรบ้างนะครับซึ่งเราก็ ไม่ได้แบบ เป็นคนชอบถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรก็ไม่ค่อย มีอะไรดูแล้วครับจังหวะนี้ไม่รู้จะดูอะไรดีนะครับ โอเค เอาว่าจะดูอะไรดี อันนี้ก็เป็น power supply 600 วัตต์นะครับซึ่งมันก็คว่ำอยู่มันตัวเลขก็กลับ มองไม่เห็นหรอกครับเดี๋ยวผมขอลองเปิดไฟฉายดูหน่อย เนี่ยครับตัวเลขมันกลับอยู่นะครับซึ่งเราต้องกลับหัวดูเนี่ยครับ โอเคนะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ เคยนะครับไม่รู้จะดูอะไรแล้วนะครับ เราดูในส่วนอย่างอื่นก็เป็น หูฟังปกตินะครับราคาเท่าไหร่วะเนี่ยลืมเลย ฟังปกติ โอเคนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละนี่ก็ไม่ค่อยได้เสียบอะไรแต่ว่าผมอันนี้ผมใช้เป็น ถามว่าผมเล่นยังไงนะผมใช้เป็น Wi-Fi นะครับก็คือผมใช้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็คือจะอยู่ข้างหลัง ไหนว่าตัวรับสัญญาณ Wi-Fi อ๋อ ดูยากเหลือเกินตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มันก็จะ เอาเสียบไว้ตรงนี้มันจะมีกระพริบนะครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่าวะเนี่ย ผม เคยนะครับจะเห็นมันกระพริบนั่นแหละตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยมีอะไร เงียบใช้เป็น โอเค ก็ ใครอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเคนะครับผมนะ แล้วก็ มีอะไรอีกนะที่ผมจะมา รีวิวไม่รู้จะมีอะไรนะครับ ซึ่ง ผมก็ ไม่ค่อยอยากจะเล่นคอมช่วงกลางวันเลยนะครับ ซึ่งบ้านของผมเนี่ยมันก็ เป็นสังกะสีนะครับซึ่งเป็น ใครที่อยู่ภาคอีสานหรือบ้านนอกก็จะรู้ดีนะครับอากาศมันร้อนนะครับซึ่งสังกะสีนี่ทำให้อากาศร้อนนะครับ คอมนี่แบบแทบจะระเบิดตูมไปเลยนะครับผมโอเค ครับอยู่ดีๆผมก็กลายเป็นพูดเบาไปซะงั้นนะครับ ซึ่งถ่ายก็อาจจะไม่ professional เท่าไหร่นะครับ ดูอาจจะมีแบบเบลอมีอะไรแล้วก็ไม่ชัด อะไรบ้างนะครับผมเน็ตก็ไม่ได้เร็วนะครับซึ่งกว่าจะโหลดเกมแต่ละเกมนี้ก็ค่อนข้างจะนานนะครับกว่าจะอัพคลิปอีกก็ นานไปอีกนะครับผมนะฮะโอเคนะครับประมาณนั้นนะครับ ใครอยากดูอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม คอมก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ทุกคนนะครับผมโอเคบายครับผมบายบายครับผมบ๊ายบาย